บุกเร็ว โอ้โห เอาละฮะ บอลออกหลังไปนะครับ
เอนจอยเรียกว่าไม่ให้สีฟ้าได้พักเลยนะคะ
อ้อ
บุกตลอดเลยอแมนด้า
ส่งต่อแล้วครับ ทางสีฟ้าโดนตัดได้ โอ้โห แล้วตอนนี้สีชมพูอืม
บอลหลุดออกไป
เอาละครับ ตอนนี้แย่งแย่งกันส่งแล้วนะฮะตอนนี้ บอลยังเป็นทางสีฟ้าอยู่นะครับ
ลิซ่าเขี่ยบอลนะคะเตะไปค่ะ
โอ้โหส่งยาว ส่งยาวยังไงครับ หลุดแล้วครับ ตอนนี้สีฟ้า สีฟ้า โอ้โห เก๋ไก่ตัดบอลได้ครับ เอาละครับ โอ้ชุลมุนกันมากเลยตอนนี้สีฟ้าสีฟ้ายิงแล้วเฮ้ยเอ้าเก๋โอ้โหเกือบหลุดมือเก๋ไก่เข้าประตูไปนะฮะ
เกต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  เก๋ไก่เซฟนะคะอายุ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 เออ
โอ้โห อาจจะ เอาละฮะตอนนี้ยังไง
เกมดำเนินต่อนะคะ
อ้าวเก๋ไก่บอลอยู่ที่เก๋ไก่ เก๋ไก่ยังไง จะส่งยาวเลยไหมหรือส่งโอ้โห ส่งยาวไปแล้วอ่าแต่ไม่มีเพื่อนทีมรับได้นะครับ ออกข้างไปสีฟ้าส่งไปแล้ว แล้วตอนนี้ โอ้โหมันอ๋อส่งคืนหลังอ่ะ ส่งคืนหลังนะฮะอันนี้เอาละครับ เก๋ไก่เล็งแล้ว เก๋ไก่เตะยาวไปโดนสีฟ้าตัดได้สีชมพูโอ้โห อันนี้คือเกมอะไรครับเนี่ยโอ้โห เอาละฮะ
คลุกคลักนะคะ ตอนนี้คลุกคลักกันอยู่กลางสนามนะคะ
เอาละโอ้โห เอาละฮะ ผมว่าบอลลูกเดียวไม่พอแล้วนะฮะแยกกันตั้งสิบคน น่าจะแจกคนละลูกไปเลยนะฮะเอ้า เกิดอะไรขึ้นครับชุลมุนอ่าอ่าตอนนี้โอ้บอลอยู่นี่
พีพีค่ะเตะ
โอ้ยหลุดแล้ว โอ้โห ปล่อยหลุดออกหลังไปนะครับ เป็นทางสีฟ้านะครับได้เปิดมุม เคสหอบแล้วนะฮะตอนนี้เคสอ่ะครับ โอ้สีชมพูตัดได้แล้วส่งยาวไปอ้าวบอลตอนนี้อยู่ที่สีอะไรครับ สีฟ้านะฮะ
เคสค่ะ
อ้าวยังไง
และพีพีค่ะพีพีค่ะ
ยังไงโอ้โห โอ้โหโอ้โห ลูกนี้งงมากนะครับขนาดคนเตะยังงงเลยครับ
ตอนนี้บอลส่วนใหญ่อยู่ทางฝั่งหน้าประตูสีชมพูนะคะ
อ่านะฮะ ครับผมอ่าเริ่มมีอาการหอบเกิดขึ้นนะฮะตอนนี้อ่าเอจอยเอจอยบอกไปข้างหน้าสิไปข้างหน้าสิเดี๋ยวฉันยิงยาวให้
Enjoy ค่ะ Enjoy ส่งสัญญาณแล้วนะคะ
กรรมการกรรมการอ๋อเอาละไปข้างหน้าโอ้โหส่งยาวจริงๆ เหมือนจะยิงเข้าประตูไปเลยนะฮะ
Enjoy บอกจะยิงค่ะไม่ได้ส่ง
อ๋อ โอ้โหเอาละครับ บอลเป็นของทางสีฟ้าครับ เอาแล้วตอนนี้เอ้ยสีฟ้า โอ้โหหลอกตัวเองนะครับพี่กี้คู่ต่อสู้ก็งงตัวเองก็งง
เกลียดคำว่าหลอกตัวเอง
อ้าว
คะ
งง
ถือว่าเป็นการไปผลักลูกออกนะฮะ
ยิงลูกโทษแน่เลย
ค่ะ
อุ้ยยิงลูกโทษ
พีพียังไงครับพีพีอ๋อพี่เติมหน่อยค่ะหนูจะเตะไกลค่ะ พี่เติมหน่อยค่ะเออเอาสิ
คิดภาพแล้วเอ๊ะยังไง
ไปไปสีฟ้า โอ้โห เฮ้ยจะอื้อไอ้จะเอาไอ้โอ้ยไอ้
พี่พีค่ะ พี่พี
อ้าวเอาเอาโอ้โหไอ้จอยเอ็นจอยยังไง
บอ
อะ
ออก
ออกออกเหรอครับอ่า สีฟ้าได้นะครับ ลูกนี้ ยังศูนย์ศูนย์อยู่นะฮะ เฮ้ยเขาเต้นอะไรอีกแล้ว นอกจากมีบอยเขามีการเต้นดักลูกบอลอีกแล้ว
อุ้มค่ะอุ้ม
เออเป็นการหลอกคู่ต่อสู้นั่นเองฮะ
เอ้า
เล่นบอลไม่เหนื่อยหรอก เต้นเหนื่อยกว่านะฮะเอนจอยบอกอ่ายังเป็นบอลของทางสีฟ้านะครับ ยังไงฮะเออเออ
พีพีบอกว่าขอใช้ที่เยอะหน่อยค่ะพี่พีเอาของออกไปให้หมดค่ะ จังหวะเท้าหนูกว้างมากค่ะ อีกค่ะพี่
อย่าเตะลิงนะ
เอาอีกค่ะ
พอแล้ว
เออ เออเออหลอกหลอกหลอกอะแหละแหละเอ
เอออันแน่หลอกหลอกหลอก เออเออ
อ
เออเอาละครับสีฟ้ายังไง โอ้โห
อุ้มค่ะ อุ้มอุ้ม
ยังเอาเอาหาบอลไม่เจออุ้มหาบอลไม่เจอยังไงเอาโอ้โหยเอายังไงฮะยังไงบอลโอ้โหบอลไม่ไปไหนเลยตอนนี้โอ้ยรอดหวังขาไปแล้ว
เออ หนูเตะบอลนะลูกอย่าเตะกันเอง
เออ
เอ็นดู
เออขนาด
เกมยังเกมยังดำเนินต่อไปนะคะ
อ่ากลางมือแล้ว
พี พีพีเคลียร์ทางอีกแล้ว ไป
ไป ยังไงคะยังไง
มาแล้วมาแล้ว
สีชมพูสีฟ้าไปโอ้โหเก๋ไก่เซฟไว้ได้
เก๋ไก่มือตุ๊กแก่เซฟไปได้
โอ้โห สีฟ้าสวนกลับโอ้ยเป็นลูก counter attack นะฮะ
เกือบไปแล้ว
ลูกนี้
พีพีเกือบไปแล้วนะคะเมื่อสักครู่ เหลืออีก 5 นาทีนะคะ
โอ้โห
เวลาผ่านไปเร็วเหมือนโกหก
ฮะ
ยี่หวาจะทำการเตะมุมนะคะ
ไอ้มุมยี่หวาจะส่งให้ใคร ยี่หวา ยี่หวายังไง ยังไงอ้าวบอลออกอีกแล้ว ตอนนี้ เป็นทางสีชมพูนะครับ
คนดูกรี๊ดได้นะคะ
เออลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นอยู่ใช่ไหมคะ
ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ฮะตอนนี้เออยังไงอ่าแวะถ่ายรูปนิดนึงค่ะก่อนส่งบอลขอพลังค่ะ ขอพลัง
หลิงหลิงเข้ามาแทนอุ้มนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนตัวแล้วนะคะ
เออ เอาเอาว้าวเอาเจ้าอืมอืมล้มแต่ไม่เป็นไรค่ะเอ้ย โอ้โห
ลิซ่า
ลิซ่าลิซ่า
ลิซ่าวืด
ไม่เป็นไรค่ะลูก
อ๋อลิงอยู่นู่นเหรอ
ไม่เป็นไรนะคะ
เห็นละเห็นละ
เอาละครับ นี่ โอ้โหลิซ่าวับ
แต่ภาพช้าก็เอามาให้ดูอีก
วับ หนูเขินนะคะ หนูนั่งเลยค่ะ หนูเขินฮะ
ฮะ
อะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับ
อะไรอ่ะ
ฮะ
กรรมการ กรรมการเป่านกหวีดครับ เกิดอะไรขึ้น
อะไรเอ่ย
ฮะกรรมการยังไงครับ
ยังไงนะ
อ๋อ เป็นฟรีคิกเหรอครับ
ฟรีคิก
อ่า
อ๋อ สีชมพูได้
เป็นสีชมพูนะครับ
Enjoy
ที่ได้ครองบอลนะฮะตอนนี้ อ๋อ
เอนจอยจะเปิดบอลนะคะ
จอย เอนจอยเอนจอยยังเอนจอยดึงกางเกง
ลิงลิงเข้ามาแล้ว เออ
เอนจอยดึงกางเกง โอ้โห ออกข้างไปนะครับ
ตอนนี้มีการเปลี่ยนตัวในช่วงชุลมุนเกิดขึ้นหลายคนเลยนะคะ
ใครได้
ฮะอ้าว
มีพี่ขิงเข้ามานะคะ มีหลิงหลิงเข้ามานะคะ อ่ะ ตอนนี้เคสเคสเลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงเออ
อ่ะ
อ่าบอลออกข้างไปนะฮะอ่า
เอนจอยเอนจอยเอนจอยกับหลิงหลิงล็อกกันอยู่ค่ะ
ยังไงนะฮะ
ค่ะ ล็อกคอค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเอออันนี้ฟุตซอลนะฮะ ไม่ใช่มวยปล้ำนะครับ อันนี้อ่ายังไงฮะ ล็อกไว้เลย ล็อกไว้เลย เออ ไปแล้วสีชมพู สีชมพูยังไง หลุดไปแล้วแต่อืม
แมนดาจับไว้ได้นะคะ ตะครุบไว้ได้นะคะ
ไม่ได้ยังไงอ๋อส่งให้เพื่อนใกล้ๆ เฮ้ย สีฟ้าของบอลอื้อหือชนละมุนมากนะฮะ ครึ่งหลังยังเสมออยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
โทษแน่ ๆ เลยดูทรง
เริ่มมีอาการหอบกันแล้วนะตอนนี้อะไปไอ้จอยยังไงฮะไปแล้วสีฟ้า
ลูกโทษแน่ ๆเลย
สีฟ้าส่งติดสีชมพูไปแล้ว เปิดยาวไปแล้ว
ไป
เปิดยาวไปแล้ว
ใครอยู่
ไป
โอ้โหดูการวิ่ง
แล้วเนี่ย
นิก้าแพนนี่วิ่งแข่งกันนะคะ
ของเธอ ข้างไปนะฮะอ่าสีฟ้า เป็นคนเปิดนะฮะโดยยี่หวาครับ
ขวายี่ฟ้าเปิดยี่ฟ้าเปิด
ยังไงยี่หวา
ยี่
ยังไง
เคสเลี้ยงเคสเลี้ยง
ยังไงโอ้โหเกตล็อกล็อกโอ้โหยิงจากข้างโอ้โห
เข้ายี่ฟ้ายี่ฟ้าเตะ
มุมแคบ เฮ้ยหลุดแล้วสี
ไปจอย
สีชมพูเอาแล้วเอาไป
จอยจอยเลี้ยงไป
โอ้โห
เอ้ย
ยังไงครับ โอ้โห
อแมนดาโคตรสุด
เน้นเน้น อแมนด้าเหนียวจริง
อแมนด้าใช้ขานางงามหนีบไว้แล้วก็จับลูกไว้ได้นะคะนี่ค่ะขานางงามที่สามารถกันลูกบอลได้ด้วยนะคะ
ๆเออ เธอไม่กลัวฟุตบอลเลยนะ ไม่กลัวลูกบอลเลย เน้นๆปั๊บเอ
จังหวะ นี้
เออภาพช้า
อ
เปลี่ยนน้ำเงินต่อนะคะ
เฮ้ยเนี่ยอ๋อโอ้ยนึกว่าจะไหลเข้าไป
เป็นอีกครั้งที่เก๋ไก่เซฟไว้ได้นะคะ เก๋ไก่พุ่งค่ะ
โอ้ยโอ้โอ้
ใคร
โอ้
มองไม่ทัน
ลิซ่า เตะเหมือนวอลเลย์บอลนะคะ
ค่ะหวดเลยฮะ ยิงไปก่อนเผื่อเข้า
เออ
เอาไปจะโอ้ยอื้อหืออะสีชมพูได้ครองบอลนะฮะ
ลูกโทษชัวร์
เอนจอยเอนจอยโอ้เวลาดึงกางเกงนี้
จะหมดเวลาละ หนึ่งนาทีกว่า
เขาจะยิงไก่แน่เลย ยังไงครับเอนจอย โอ้โห ทะลุเพื่อนไปหมดเลยครับ สุดยอดลูกเตะ
เออทะลุเพื่อนเลย
อ่า อันนี้คือเป็นแผนอะไรบ้างคะเอนจอยชูมืออย่างนี้ หรือว่าหนูขอเปลี่ยนตัวค่ะ
ลิงลิงลิง
เล็ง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 เลี้ยงไป
เอาเล็ก โอ้โหยังไงอะเอาแล้วสีชมพูสีชมพูหลุดแล้ว
เอ็นจอยมาอีกแล้ว เอ็นจอยมาอีกแล้ว
เฮ้ย
ไม่ทั
เอ็นจอยยิงเข้าประตูไปครับ
เอนจอยเตะทะลุขาโก
หว่างขา
จะหมดเวลาแล้ว
ไป
เลย
ด้วยแค่หนึ่งนาที หมดละ
โอ้โห
และสีชมพูขึ้นนำนะคะ
สุดยอดโอ้โห เย้ สวยมากครับลูกนี้
ยังไม่หมด
ยิงอย่าง
ไม่
เวลานะคะ
กับมืออาชีพ
แล้วเว้ย
ยังไม่หมดเวลานะคะ
อีกหนึ่งนาที
ฮะเอาละครับ
หมดแล้วเหรออ๋อ
สีฟ้าได้เยียนะฮะ เอาละครับสีฟ้าจะแก้เกมยังไงครับ
ลิงขิงค่ะลิงขิง ลิงขิงเตะค่ะ
เออ เอาละฮะ สีฟ้าอย่างที่บอกนะครับ ลูกที่สองจะ 20 คะแนนนะฮะ เออ ตอนนี้สีชมพูนำอยู่ที่ 10 คะแนนนะครับ หรือ 1-0 นั่นเองนะครับ เอาล่ะ เอ็นจอยมานี่หน่อยมานี่หน่อยมาบอลใกล้ๆหน่อย เออ เอ็นจอยเปิดยาว โดนสีฟ้าตัดได้
เข้าเท้ายี่หวา
และเอาบอลออกไปฮะ อะ
สีชมพูค่ะจะได้เปิดบอลนะคะ
จะหมดเวลาน่าจะหมดแล้วนะ
เออ
ลากเหรอ
ยังไงครับ สีฟ้าจะแก้เกมยังไงอ้าว
ลิงลิงค่ะ
โอ้ยจับไปโอ้โหชุลมุนมากครับไอ้ยังไงบอลอยู่ที่เดิมเอาแล้วบอลหลุดออกมาแล้ว สีฟ้าเปิดไกลเลย ออกไปนั่นเองนะครับ โดยการสกัดของสีชมพูอืมยังไงต่อฮะ เวลาเวลาเวลา โอ้โห โอ้โห ลิงลิง
อันนี้ฟาวไหมคะ
เธอเกี่ยวบอลได้
อัน
ยาวมาก
อันนี้เขาฟาวไหมนะคะ เขาเกี่ยวผู้เล่นด้วยกันเองค่ะ
เขาประคองไว้
อ่า
เลยล้ม อ่า โอ้โห
อ่า
เตะนะ
ลิงได้เตะมุมนะคะ
ยังไงจ๊ะอันน่า
หลิงหลิงเตะ
เออ ยังไงต่อฮะ สีฟ้า
อ่ะยังได้บอลอยู่นะคะ
ยังไง เฮ้ยสีฟูโอ้โหยสีฟูยังไง ยังไง
ยี่หวาสกัดไว้ ยี่หวาสกัดไว้
เออขวาโอ้โห ออกข้างไปนะฮะ โอ้โอเอ โอเอนะ
มันน่าจะหมดเวลาแล้วนะเขาลากเหรอ
มา ต่อกันฮะลิซ่า
ลิซ่า ลิซ่าได้เปิดบอลนะคะ
สิบนาทีกว่านะ
มาฮะ ยังไง โอ้โห ลิซ่าส่งบอลให้เพื่อนสวยมาก แล้วก็เปิดยาวเปิดยาว
เอาให้เคสเคสเตะ ไปยี่หวา
เอาละสีฟ้า
ยี่หวาเตะ
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
เออ ยังไงฮะ ชุลมุน โอ้โห สีชมพูสีชมพูเร็ว
เอาอีก เอาอีกแล้ว
เร็วชุลมุนอะไรไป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 บอล
เกมยังไม่หยุด เกมยังไม่หยุด
หลิงไม่ยอม
ยังไงฮะ
ตอนนี้คลุกคลิกกันอยู่นะคะคลุกคลิกกันอยู่
สีฟ้า เออ
เออ
ออกไปนะคะ
หูหลิงยอมเลยอ่ะ
เอนจอยโอเคนะคะ
ครับ อะ
เออ โอเคนะ
แล้วเวลาของเราตอนนี้ยังไงครับกรรมการอ้าว
หมดแล้ว
หมดเวลา
หมดเวลา